โอ้ย หิว หิว มาหาแนวกิน ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม หม่องนี้คือเป็นร่มๆ รื่นๆ แท้ แวบ แป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บ ว้าว แถวนี้มีก๋วยเตี๋ยวด้วย แถวนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอ ว้าว โอ้โห บรรยากาศ บรรยากาศ นั่งหม่องใดเนาะบัดนี้ นั่ง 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 หาหม่องนั่งก่อน บรรยากาศร่มรื่น ร่มรื่น บ้านก๋วยเตี๋ยว หลากหลายเมนูก๋วยเตี๋ยวรสจัด รสจัด รสจัด ก๋วยเตี๋ยวหมาล่า ปากชา ปากซา ปากซ่าเลย ปากซ่า จานด่วน อาหารจานด่วนก็มีนะจ๊ะ เมนูเป็ดก็มี ตำก็มี ว้าว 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 เดี๋ยวต้องเลือกก่อน เดี๋ยวต้องเลือกก่อน อ้าว เมนูนำเสนอ เมนูนำเสนอ ก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง ตีนตุ๋น ตีนตุ๋น เส้นเล็ก มื้อนี้สั่งเส้นเล็ก อันนี้บ่แม่นเกาเหลาเด้นี่ ไม่ใช่เกาเหลานะจ๊ะ เส้นเล็กอยู่ข้างล่างนะจ๊ะ โอ้โห ตีนตุ๋นน่าจะนุ่มๆ เปื่อยๆ น้ำแดง น้ำแดง น้ำแดงแบบน้ำแดงเด้อ เดี๋ยว ร้านนี้ร่มรื่นมาก เดี๋ยวต้องลอง เขามีหลายเมนูมาก ต้มแซ่บๆ หม่าล่า ก๋วยเตี๋ยวหม่าล่า ต้มแบบต้มแซ่บหม่าล่า จี๊ดจ๊าดก็มี แต่เราไม่ได้สั่งนะจ๊ะ เออ เดี๋ยวลองไอ้นี่ก่อน น้ำแดง น้ำแดง มา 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 โอ้ มา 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 มาเด้อ มาเด้อ สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้พามานั่งบรรยากาศ ต้นไม้หลายๆ ร่มรื่น ร่มรื่น สั่งเส้นเล็ก สั่งเส้นเล็กตีนตุ๋น นี่เบิ่งตีนไก่ เบิ่งตีนไก่ เส้นเล็ก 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 ตีนไก่ ขอซิมน้ำก่อน ปรุง พอดีแล้ว อุ้ย น้ำปลาพริกเพิ่นเป็นตาแซ่บแท้ พอดีแล้ว แต่อยากใส่หน่อยนึง พริกเขาแบบตำเองเลยนะ ตำเอง อ๋อ ใส่เท่านั้นล่ะ ไม่ปรุงมาก ไม่ต้องปรุงมาก น้ำซุปแซ่บๆ อยู่แล้ว น้ำซุปแซ่บๆ อยู่แล้ว มีสั่งข้าวราดกลับบ้านด้วย หมูนุ่ม หมูนุ่มซ่าน้ำมันหอย หมูนุ่มผัดน้ำมันหอย ราดข้าวสั่งกลับบ้านด้วย นี่ แต่ตอนนี้เรามาชิมนี่ดีกว่า อยากลองเมนูหมาล่ากับต้มยำก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับหมาล่า จี๊ดๆเนาะแต่วันนี้ท้องยังว่างเลยต้องกินรสน้ำแดง ตีนตุ๋นไปก่อน ร้านนี้10 กว่าปีที่แล้วเขาทำเป็นเหมือน ผับนั่งชิลเพื่อชีวิตนะ เคยมาอยู่ แต่หลังจากที่เขาเมื่อก่อนเขาไม่ให้เลิกเลยเที่ยงคืนเนาะ ทางร้านเขาก็เลย เปลี่ยนมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารตามสั่ง ร้านตำ เป็นร้าน ข้าวอ่ะ เป็นร้านกับข้าวก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่ง ตำตำยำยำครบ ง่ายขึ้นมาก ตีนทั้งนั้น น้ำเขากลมกล่อมมาก ขอใส่มือ ไม่กินก๋วยเตี๋ยวแต่ใส่มือปะเนี่ยเอา พี่น้องเอ้ย ซดน้ำจนหมดเลย นัวมาก เดี๋ยวจะกินให้หมดอีก2 ชิ้น เอาไว้ซะนี่แหละเดี๋ยวคลิปสิยาวพอกันไหมขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด ไลค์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  ขอบคุณทุกการแชร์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  จะลืมกันเด้อจะฝ่าลืมกันเด้อจะฝ่าเบื่อกันเด้อพอกันไหมคลิปหน้าพอกันไหมคลิปหน้าสวัสดีครับ